นี่นะคะ แหนมที่เราทำไว้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เปิดออกมาด้านในนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ได้ที่แล้วแหละสองวันนะ เมื่อวานชิมดูแล้วยังเปรี้ยวไม่เยอะ ชอบ ชอบให้มันออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ทำเมนูกันนะคะ เมนูย่าง หรือว่าทอดดีเอ่ย อ่ะ ไป ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ แหนมของเราที่แกะออกมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างกันนะคะ ห่อใบตองย่างแล้วกลัวเขาไหม้ชิ้นมันใหญ่ นี่นะคะ เราก็ใช้ตอกมัดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันค่ะ นี่นะคะ แหนมของเราที่ห่อใบตองเสร็จแล้วเรียบร้อยก็นำขึ้น ตะแกรงย่างบนไฟอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวนะ ไม่ต้องตกใจนะ เขาลุกแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะ ไม่ได้แรงอย่างนี้แล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็พลิกกลับแถบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนสุกนะคะทุกคน เอาห่อใบตองย่างอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้แหนมไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าแหนมของเราชิ้นใหญ่นะ แล้วก็จะไม่ค่อยอันตรายนะ เพราะจะไม่ได้โดนรมควันนะ แนะนำนะคะ ห่อใบตองย่างแบบนี้นะ อ่า ดูจากภายนอกคิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแกะให้ดูข้างในกันนะ ว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะ โอ้อยากจะส่งกลิ่นไปให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เริ่มแกะแล้วนะ จริงๆวันเดียวเมื่อวานชิมไปมันก็ทานได้แล้วนะ แต่ว่า คือยังไงอะ มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวดีนะคะ ใครชอบกินไม่เปรี้ยวไว้แค่คืนเดียวนะ หาไม่ออกไม่เจอแล้ว นี่ก็เป็นด้านในนะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปหั่นแล้วจัดใส่ชามกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้แหนมย่างของเราอย่างนี้นะ ที่สุกแล้วก็ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ทานกับผักสดนะคะ ทานกับพริกหรือว่า ถั่วพูสดๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ